โดนปืนกลครับ
ปืนกล
นี่ครับ
สันหลัง
หมดเลย
ขาด
ขาดไปเลยตัวขาด
โดนกี่นัดไม่รู้แต่ว่าไส้ออกข้างหลังนะคนนะ ผมผ้าก๊อซกับไพศาลรองหมวดเนี่ยสองคนผ้าก๊อซที่มีอยู่
เขาเขียนเป็นวันที่ 19 ตามใบที่
ใช่ครับ
ราชการออกให้
ครับครับ
โอ้ยหวัดดีผมกอง
ลืมหยิบ
โอ้ยเนี่ย
เอาติ่นมาให้ดู
ใบหน้าแกเลยละ
แล้วพอหลังจากนั้น 50 กว่าปีได้ทราบข่าวอีกครั้งหนึ่งว่ามีคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ในครั้งนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ <chuckles> ตื่นเต้นค่ะ ต้องขอบคุณท่านที่คอยติดตามช่วยเหลือค่ะ
เรากลับมาที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะมาเชื่อมต่อประวัติศาสตร์ที่สูญหายไปนานกว่า 50 ปีครับ จากคลิปที่เราได้สัมภาษณ์สิบตรีเสน่ห์อยู่ญาติมากที่อำเภอบางสะพานเนี่ยนะครับ ท่านได้เล่าถึงวีรกรรมการรบของกองพัน BC 605 ที่ทุ่งไหหินและมีวีรกรรมหนึ่งเป็นวีรกรรมของร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์หรือว่านามเรียกขานศรีสง่า
ผู้กองร้อยผมพันตรีบำรุง รักฉ่ำพงษ์ที่อยู่ค่ายไทยรัฐเนี่ยนะที่แกตายที่ BT 605เนี่ยแกโดนยิงจนหลังขาด ขาดขนาดมองเห็นไส้อะครับ แล้วตะเวนกันไปไปโดนผ่านรางปืนกลก็ช่วงแกพลิกข้ามขนามันมีนานะ ช่วงที่แกพลิกเนี่ยปืนกลมันลั่นอยู่พอดี โดนสันหลังนะขาดผมกับรองหมวด5ผมอยู่หมวด4ใช่ไหมครับของร้อยที่3ของหมวดที่4ก็ช่วยกันคนละข้างลากกันมา ไอ้รองหมวดอีกคนชื่อไอ้ไพศาลลูกน้องไม่กล้าเข้ามาแล้ว ผมก็คานเข้าไปเอา มึงยิงกูยิงกูเลย ยิงกูตายถ้ามึงไม่ยิงกูมึงตาย โอ้โหตอนนี้ผมน้ำตาร่วงเลย ต้องตัดสินใจนะครับ ต้องยิงพุ่งร้อยตัวเอง ก็นอนยิงนะก็ปืนจิ้มเขาก็ปึ๊ดเนี่ยไกลทีเดียวก็เงียบต้องยิง เพราะว่าไส้ก็ออกแล้วไม่รอดยังไงก็เอาขึ้นก็กลับไม่ได้ นี่ผมไม่เคยเล่าให้ คนอื่นฟังเดี๋ยวหาว่าเราเนี่ยมันเป็นคนที่โหด
เมื่อคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป ครอบครัวรักฉ่ำพงษ์จึงได้ติดต่อมาที่ผม และได้ขอให้ทางเราจัดการพบปะกันระหว่างครอบครัวรักฉ่ำพงษ์และสิบตรีเสน่ห์อยู่ญาติมาก การเชื่อมต่อประวัติศาสตร์ที่สูญหายไปนานกว่า 50 ปีจึงเกิดขึ้น ขอขอบคุณกองบัญชาการกองทัพไทยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ให้การสนับสนุนให้โอกาสดีๆแบบนี้เกิดขึ้น
ขึ้นบ้านก่อนสิมาค่ะ อ๋อค่ะ
เชิญครับเชิญครับ คุณนายโอ้โหก็ยังแข็งแรง
เรียกพี่เถอะค่ะ
อย่าเรียกคุณมา
อย่าเรียกคุณนายเลย
เรียกพี่นะ
เอาทิ้งไว้หน้าค่ายตั้งแต่ปี
เอา
42 แล้ว
จำได้ไหมฮะ
ไม่ได้หรอกครับ
จำไม่ได้แม่ก็จำไม่ได้แต่เขาหล่อยังเหมือนเดิม
ฮึบ
แต่ว่าในรูปเนี่ยเขาเขียนเป็นวันที่19ตามใบที่
นิดนึงค่ะเดี๋ยว
ใช่ครับ
ราชการออกให้
ครับครับ
โอ้ยสวัสดีผมกอง
ลืมหยิบ
โอ้ยเนี่ย
เอาติ่นมาให้ดู
ใบหน้าแกเลยละ
ในรายงานท่านเสียวันที่ 19 ครับ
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 แต่ว่าแม่บอกว่าวันที่18
ร้อยตรีหญิงเอื้อจิต รักฉ่ำพงษ์ ภรรยาม่ายอายุกว่า 80 ปีของร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์ ผู้ซึ่งไม่เคยลืมเลือนถึงเหตุการณ์ในวันที่มีผู้แจ้งข่าวว่าร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์สามีของเธอได้สละชีวิตในการรบในสมรภูมิลาว
เป็นไงบ้างครับพอได้ทราบข่าว ของท่านบำรุง รักฉ่ำพงษ์จากท่านสิบตรีเสน่ห์ครับ
ก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นลูกยังอายุน้อยมากค่ะ คนโตได้4 ขวบกว่า คนเล็กได้9 เดือนกับ4 วันค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้น50กว่าปีพอได้ทราบข่าวอีกครั้งหนึ่งว่ามีคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ในครั้งนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ต้องขอบคุณท่านที่คอยติดตามช่วยเหลือค่ะ <chuckles>
วันนี้ยังคิดถึงท่านบำรุงอยู่ไหมครับ
โอ้ตลอดเวลาค่ะ <chuckles> ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้นึกถึงเขาเลยค่ะ
คุณรักรบบุตรชายคนโตและพันเอกชาญรบรักฉ่ำพงษ์ บุตรชายทั้งสองคนของร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์ซึ่งในขณะที่ร้อยโทบำรุงเสียชีวิตนั้นคุณรักรบมีอายุเพียง3 ขวบ ส่วนพันเอกชาญรบมีอายุเพียง9 เดือน พวกเขาได้ยินเรื่องราวของคุณพ่อที่เสียชีวิตในลาวอย่างหลากหลาย บางก็ว่าคุณพ่อถูกข้าศึกตัดศีรษะ บางก็ว่าคุณพ่อวิ่งเข้าใส่ข้าศึกจนถูกยิงเสียชีวิตแถมยังมีบางคนบอกว่า พ่อแต่งงานใหม่และใช้ชีวิตอยู่ในลาวไม่กลับเมืองไทยกระทั่งในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย พวกเขาเพิ่งทราบว่าคุณพ่อของเขาร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์คือวีรบุรุษสำคัญอีกคนหนึ่งแห่งสมรภูมิทุ่งไหหิน
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่า พยายาม จะ ถามจากผู้รู้หลาย ๆ ท่านจากเพื่อนคุณพ่อบ้างอะไรบ้างครับ เขาก็ คนหนึ่งก็จะตอบ คนละแนวเลยไม่ตรง แต่นี้ ค่อนข้างจะชัดเจน
พออยู่ในเหตุการณ์
ครับ ครับ
อันนี้เป็นแผนที่ในช่วงการรบทุ่งไหหิน
ครับ
ครับผมได้มาจากนายทหารปืนใหญ่ของไลออน
ครับ
ครับ
ท่านภูสินทร์พลตรีสัมพันธ์แจ้งใจเวชตอนนั้นท่านเป็นร้อยตรี
ครับ
เป็นที่ตั้งทางทหารในทุ่งไหหินทั้งหมดฮะ อันนี้ภูเก่ง ในจุดของคุณพ่ออยู่ที่ภูเทิงนะครับ
ภูเทิง
ผูกเธอ
เนี่ย5 BC BC 605
นี่คือเลข 5 BC 605ครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ฐานยิงไลออนนะฮะ ส่วนอันนี้ที่อินทนินอยู่ครับ
อืมใกล้ๆกันครับ
อันนี้คือ 609 ฮะอยู่ใกล้ครับ605เนี่ยกับ609เป็นกองพันใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ครับ เพราะว่า609กับ605จะทำหน้าที่คล้ายๆคุ้มกันไลออนใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ การสืบค้นทางประวัติศาสตร์การรบที่ทุ่งไหหินของเราเริ่มต้นที่บันทึกสรุปสถานการณ์ณทุ่งไหหินในห่วงวันที่ 18 ถึง 21 ธันวาคม 2514 ซึ่งจัดทำขึ้นในเดือนเมษายน ปี 2515 ที่หัวหน้าแสนผู้บังคับหน่วยรบเฉพาะกิจ VP หน่วยรับผิดชอบการรบที่ทุ่งไหหินได้จัดทำขึ้น เอกสารดังกล่าวนอกจากจะระบุวีรกรรมของอินทนินร้อยโทชูเกียรติสินค้าเจริญแล้วยังได้ระบุถึงวีรกรรมของร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์หรือนามเรียกขานศรีสง่าเอาไว้ด้วย โดยระบุว่าระหว่างการรบที่ทุ่งไหหินนั้นในวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ศรีสง่าหรือร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์ผู้บังคับกองร้อยที่ 3 ของกองพัน BC 605 ได้นำกำลัง3หมวดไปทำการกวาดล้างบริเวณป่าไผ่ทางด้านทิศใต้ของกองพัน BC 605 และได้ปะทะกับข้าศึก ข้าศึกได้ใช้ปืนกลยิงอย่างหนัก ทำให้ฝ่ายเราเสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมาก รวมทั้งศรีสง่าซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยที่มีความเป็นผู้นำและกล้าหาญเสียชีวิตในที่รบ เรื่องราวของศรีสง่าหรือร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์จึงได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก แต่ตอนนั้นน่ะ คือ ภูเทิงเนี่ยโดนก่อน 609 โดนหนัก ข้าศึกขึ้น 609 ตรงเนี้ยในรายงานฉบับเนี้ยซึ่งเป็นรายงานร่วมสมัยนะที่สก VP เขารายงานเนี่ยคือข้าศึกส่วนหนึ่งเนี่ย มันอ้อมมา ล้อมตรงนี้หมด
อืม
เนี่ยนี่อันนี้นี่ของที่คุณพ่ออยู่นะครับ
ตัด
นี่กองร้อยเราฮะ
คุณพ่ออยู่นี่
103
ครับ
พ่อตายประมาณตำนี้
อ๋อ
ข้าศึกมันเลาะมามันมาเลยอ้อม
เข้าด้านเนี้ยเยอะมากครับ
มันไหลเข้ามา
ถอยแล้วใช่ไหมถอย
ตรงจุดที่เสียกับตรงนี้ไกลกันมากไหมครับ
ก็ ไม่ไกลหรอกครับ
บริเวณนั้นน่ะ
ไม่ไกล
ฐานอยู่รอบๆฐาน
ไม่ถึงพัน
ผม
ไม่ถึงกิโลอย่างเงี้ย
เห็นตรงนี้ด้วยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตรงไหนแต่ว่ามันเป็นทุ่งนา
เป็นทุ่งนาครับ
คือถ้าเรามองเนี่ยมันจะเป็นในความเป็นจริงตรงนี้มันจะเป็นเนินเป็น เทือกเขามันก็จะเป็นเนิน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 
เป็นเทือกเขา ตรงเนี้ยมีร่องน้ำร่องน้ำ
มีร่องน้ำ
ภูเทิง
ครับ
ครับ
ภูเทิง และตรงเนี้ย มันจะเป็นทุ่งนาหมดเลยปัจจุบันเป็นทุ่งนา
ครับเนี่ยทุ่งนาหมดเลย
เป็นบ้าน
อ๋อมีบ้านคนอยู่
บ้านไม่
ฮะตอนนี้คนสมัยนั้นยังไม่มีฮะ
ซา กของบ้าน
ซากของบ้านแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเกษตรกรรมเป็นแบบ ไถนาหมดเลย ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกเนินหนึ่งเนินลูกอันนี้เป็นฐานยิงมัสแตง
มัสแตง
มัดแต่ง
มัสแตง
เราอยู่เนี่ยมองเห็นสบายเลยมัดแต่ง
มัสแตงกับไลออนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการยิง สนับสนุน 609
อ๋อ
เพราะในตำนานที่เล่าขานกันก็คือ อินทนินเนี่ย ซึ่งอยู่ตรงเนี้ย ข้าศึกขึ้นมาเลดฐาน ท่านก็เลยบอกว่าขอปืนใหญ่จากมัสแตงไลออน สติงเลย์ สามฐานเนี่ยยิงปืนใหญ่มาแต่งอากาศที่นี่
อ๋อ
ที่ให้อินทนินขอ
ในวันที่ 19 ครับ 18 19 เนี่ยตรงนี้แตกหมดเลย
หนัก
ผมไปได้ รายละเอียดของท่านบำรุง รักฉ่ำพงษ์อยู่ในนี้
ครับ คุณพ่อ
ที่ผมถ่ายลงในนั้นนะครับแต่วันนี้ผมเอาตัวจริงเอาตัวเอกสารมา ท่านซีส
ไม่น่าเชื่อ
สุดยอดเลย
ถ้าไม่เห็นคลิปคุณอานะก็ยังไม่
อันนี้ชัดเจนที่สุดชัดเจนชัดยิ่งกว่าชัดเนื้อ
ของจริงทั้งนั้น
ฟังจริง
นี่แหละตัวจริงแล้วครับ
นอกนั้นฟังจากคนนู้นเล่าคนนี้เล่า
ผมขับรถไปกับภรรยาเนี่ยผมก็ฟังคลิปของครูทุกคลิปเลย
นี่ไง
พอขับมาถึงหน้าค่ายธนรัตน์
นี่ สีสง่า
บอกว่า บำรุงรักชำผมหันมามองกับเมียหน้าค่ายธนรัตน์พอดีเลยครับ
บอก
10 โมงเช้า
พอลักลบเขาก็โทรหาลักลบอยู่ไหนพอดีซื้อของอยู่หน้า
ขนลุกเลยครับ
ครับ
เซเว่น
ครับ
ซื้อน้ำเต้าหู้บอกไอ้อยู่หน้าเซเว่นแกบอกมีเรื่องจะเล่า
อ๋อ
แล้วแฟนแกบอกกลับไปคุยกันที่บ้านก็เลย
อ๋ออ่านในคลิปเจอ
ไอ้ก็ขับรถกลับบ้านพี่เขาก็ขับรถตามไปบ้านเขาก็ส่งคลิป
ใช่ครับผมดูผมติดตามคลิปทุกคลิปเลยครับเนี่ยคลิปของ
ของท่านเนี่ยที่คุณอาเนี่ยส่งให้ไอ้ก็ส่งให้น้อง
ครับ ครับ
โดนปืนกล
คุณและ
นี่ครับ
ครับ
สีสง่าครับ
สีสง่า
นาม เรียกขานใช่ไหม
ใช่
ครับ
นามเรียกขานของท่านบำรุงคือสีสง่า
สีสง่า
สิบ
ชื่อพร้อมไหม
เวลาเท่าไหร่นะฮะ วันที่ 18 10
10 โมงเช้า
ละเอียด
นั่นแหละ
ภารกิจ10 โมงเช้าเดี๋ยวนะ
แต่เสียตอนกี่โมงครับพอจะ
ก็ประมาณนั้น หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่ ผู้กองบำรุงตายเนี่ยนะ ตรงนั้นนะแทบจะอยู่กันไม่ได้เลยยิงกันทั้งวันทั้งคืนลูกยาว
มันเริ่มต้นยังไงครับตอนที่ออกไปเคลียร์พื้นที่เหรอครับ
เริ่มต้นจากหน่วยเหนือเขา ได้รับคำสั่งจากไอ้ตะเวนหน้าอะไรเนี่ยว่ามีข้าศึกเข้ามาอยู่บริเวณนี้
ชุด สมัยร้อยตรี
โอ
อยู่ที่บ้านเก็บไว้
้
ก็มีคำสั่งให้เราออกไป ยึดพื้นที่ไปกวาดล้างเลยยึดพื้นที่ตรงนี้เลยอะ
เหลือแค่นี้ครับ
ครับ
ตรงที่หลังปืนกลมันนี่แหละ โดยใช้กำลังหมวดที่4กับหมวดที่6จัดกำลังไปกองโจรผมหมวดที่4หมวดที่6ก็คือไปศาลบำรุง นั่นเป็นรองผู้บังคับหมวดเหมือนกัน เพราะผู้ขับหมวดไม่ได้ออกช่วงนั้นเพราะ ตอนกลางคืนนะผู้ขับหมวดไปทำงานแล้วพอเช้าขึ้นมาก็ เปลี่ยนรองผู้กำหมวดออกก็ผัดกันกับผู้กำหมวดกับรองผู้กำหมวดไปกับกองกำลัง โดนปืนกลครับ
ปืนกล
นี่ครับ
สันหลัง
หมดเลย
ขาด
ขาดไปเลยตัวขาด
โดนกี่นัดไม่รู้แต่ว่าไส้ออกข้างหลังนะคนนะ ผมผ้าก๊อซกับไพศาลรองหมวดเนี่ยสองคนผ้าก๊อซที่มีอยู่
มันประมาณ
พันไม่ได้อะพันไม่พอ
7.62 หรือว่า 12.7
แต่ ลุงยุทธเขาเล่าว่าอะไรนะพ่อด้า
ปืนกล
จัดเป็นกองโจรเข้าไป
ครับ
ช่วงที่เดินเข้าไปเนี่ย ก็ระวังตัวกันอยู่แล้วว่าพอมันใกล้แล้วมันมีเป็นป่าแล้วที่สูงนิดๆลาดสูง ปืนกลเขาตั้งอยู่เราไม่รู้หรอกว่ามันปืนกล ตั้งอยู่ไหลก็บอกคิดว่ามันยิงตอนที่มันยิงเราถึงได้รู้เห็นฟันมันออกมาจากแป๊บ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 
ซุ่มอยู่
ช่วงหนึ่งที่ข้ามไปกันไปแล้วเนี่ยสเกลหน้าของเรามีจากกำลังเป็นส่วนหน้านะก็ห่างกันไม่กี่เมตรอย่างนี้ยังรู้ว่าไงก็ตาม เขาข้ามคันนากันไปแล้ว คันนาหมายถึงว่านาเป็นนานานะเป็นคัน
ครับ
พวกทีนี้ก็ไปกันเรื่อยไป พอผู้กองบำรุงไป ตอนนั้นปืนเสียงปืนสักนัดก็ยังไม่มีเงียบ กิ๊บ กองบำรุง ขึ้นกันน้ำ ปกติจะข้ามอย่างนี้ไม่ใช่แต่ข้ามเพื่อฝากตัวเพื่อนเร็วพลิกตัวแป๊บ ช่วงแกขึ้นคันนาเนี่ยคันนามันก็กว้างประมาณนี้ แต่ย่ามคลุม ปืนกลดังพร้อมกันเลยก็ฐานมาเร็ว หญ้าเนี่ยขาดแต่ผมยังอยู่ ยังคานกันอยู่
ครับ
กอง นอนแพ้อยู่บนนี้แล้วสันหลังขาดไอ้ส่วนหน้านั้นไม่ได้เหลือกลับมาเลยทั้งคน
โอ้โห
คนที่ไปก่อน
คนที่ข้ามไปก่อน กำลังที่ข้ามไปก่อน จัดเป็นรูปขบวนอย่างเงี้ย เราอยู่ผู้บังคับบัญชาอยู่ตรงนี้
ครับ
รองหมวดแล้วผู้กองแล้วก็ผม ผู้กองนั้นเป็นคนสั่งงานอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็สั่งทุกอย่าง ทำให้หยุดให้อะไรอะแกสั่งแกบังคับบัญชาเองที่จะเข้าตีกันนะเก่าว่าอย่าไปถล่มเขาแต่เขาถล่มเราซะก่อน
ถล่มเรา
โอ้โห
เขาเตรียมพื้นที่สังหารไว้สำหรับเรา
เขา
เขา
น่าจะชำนาญพื้นที่
ทั้งผมว่าที่ข้ามไปแล้วนั่นคงจะไม่เหลือ
ครับ
เลยอะ พอปืนกลดังแล้วเสียงไอ้คอเล็กๆมันถล่มแหลกเหลว ก็ช่วยผู้กองไม่รู้จะทำไงที่ลากเขามานะต้องคว่ำหน้าแล้วก็ช่วยกันคังมา พลิกดึงแกลงจากคันนานั่นแหละ ถ้าไม่ลงแกดุกดิกไม่ได้แล้วครับแต่สติแกยังดีนะครับดีมาก สั่งอะไรต่ออะไรได้หมด มือตีนแต่ช่วงนี้กระดุกดิกไม่ได้เลยมือยังได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว มันขาด
สันหลังขาดไปเลย
กระเพาะ ไส้มั่ง ถกเสื้อมาก็พักกอดพันกัน ไม่อยากจะคิดถึงในตรงนั้น ผมรอดมาได้ยังไงกัน เหลือก็น้อยครับ แต่ส่วนที่เหลือนะ ก็ดันด้นกันหนีขึ้นมาที่กองร้อย ตรงเนี้ยได้
กลับมาที่605
เนี่ย นี่มันเป็นเขาเหมือนกันนะตรงเนี้ยตรงที่กองร้อยเนี่ยเขาเล็กๆ เป็นเนินเล็กๆ หลังจากนั้นก็มาอยู่ที่ในบังเกอร์กันแหละมันถล่ม แหลกเหลวหมด แล้วอีกไม่นานช่วงที่ตายเนี่ยใกล้ๆกับวันที่เท่าไหร่อ่ะ หลังจากนั้นมัน ไม่กี่วัน
แตก
แตก
แตกหมด
ส่วนที่แตกนั้นมันจัดรูปขบวนไม่ได้เลยต่างคนต่างเอาตัวรอด แหลกเหลวไม่รู้ว่าใคร ตายใครอยู่
ตอนไปลาวนี่ได้กลับมา3 ครั้งค่ะ
ก็คือกลับมาเยี่ยมบ้าน
กลับมาเยี่ยมบ้านค่ะ ตอนไปลาวกลับมา ตอนลูกคนเล็กคลอดดิฉันก็คลอดคนเดียวเหมือนกับคลอดคนโตอะค่ะ ตอนนี้กลับมาได้ลูกชายเขาก็ดีใจ แล้วก็กลับมาเยี่ยม แล้วก็กลับไปแล้วก็ รู้สึกเดือนกรกฎาหรือเดือนอะไรอะถูกปืนที่น่องอะค่ะ ก็มาผ่าที่พระมงกุฎ แล้วก็ พอหายก็กลับไปอีกค่ะ
กลับไปรบอีก
กลับไปรบอีกค่ะ พอ หลังจากนั้นก็กลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเสียชีวิตไม่กี่วันค่ะ
ก็คือก่อนท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านกลับมาเยี่ยม
กลับมาเยี่ยม3 ครั้งค่ะ
ท่านได้บอกอะไรเราไหมครับครั้งสุดท้าย
บอกว่า หนักมากนะคุณว่างี้ ถ้าเป็นไปได้ เขาชอบพูดเล่นค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคิดบำเหน็จบำนาญไว้เลยนะ พูดอย่างนี้จริงๆค่ะ แล้วก็เตรียมตัวด้วย แล้วก็ให้ซื้อที่ซื้ออะไรเตรียมไว้บ้างนะ เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่กับลูก เขาบอกอย่างนั้นนะคะ บอกถ้าเป็นไปได้ให้ไปซื้อที่ลพบุรี จะได้ใกล้ญาติพี่น้อง ให้เหมือนสั่งอะค่ะ
ตอนที่ได้รับข่าวท่านบำรุงเนี่ยมาเป็นจดหมายเหรอครับ
จะมีคนมาบอกก่อนว่า คนนั้นเสียนะ คนนี้เสียนะ ดิฉันก็เลยถามว่า แล้วสามีพี่ล่ะ คุณบำรุงเป็นไงมั่ง เขาก็บอกว่าให้ไปถามคนนั้นสิ ให้ไปถามคนนี้สิ พวกที่เขาไปด้วยกันนะ เขาไม่กล้าบอกอะ จนกระทั่งไปทำงานแล้วก็ ไม่สบายใจอยู่หลายวัน จนกระทั่งได้รับใบมรณบัตร แล้วก็ ทางหน่วยเหนือส่งข่าววิทยุมานะคะ ตกใจค่ะ คือไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะ กำลังใส่บาตรอยู่ ไม่รู้ว่า เดินเข้ามาบ้านได้ยังไง หรือนั่นยังไงค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขาดไม่ได้คือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ ขอบคุณท่านเหลือเกินค่ะ ช่วยเหลือมากเลยค่ะ สมัยลูกเล็กๆ ถ้าไม่ได้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ ก็คงลำบากค่ะ เพราะว่าท่านเหมาไอ้พวกอุปกรณ์การเรียนค่าขนมกลางวันลูกให้ค่ะ จนจบ มหาวิทยาลัยหรืออายุ 20 ปีค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ซึ้งเหลือเกินกับองค์การทหารผ่านศึกค่ะ ทุกวันนี้ท่านก็ยังช่วยเหลืออยู่ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมของวีรบุรุษแห่งทุ่งไหหิน ร้อยโทบำรุง รักฉ่ำพงษ์หรือศรีสง่า เรื่องราวของเขาเป็นความลับที่ดำมืดมานานกว่า 50 ปี ซึ่งครอบครัวรักฉ่ำพงษ์ไม่เคยว่างเว้นจากการค้นหาความจริง จนในที่สุดเรื่องราวก็ถูกเปิดเผยขึ้น ขอขอบคุณกองบัญชาการกองทัพไทย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ที่สนับสนุนให้เหตุการณ์อันน่าประทับใจเหล่านี้เกิดขึ้น ทีมงานของเราจะทำการค้นหาและเชื่อมต่อประวัติศาสตร์ที่สูญหายในอดีตต่อไป เพราะเรารู้ว่า แม้กาลเวลาผ่านไปเนิ่นนานนับ10 ปี แต่คนที่รอคอยวีรบุรุษเหล่านี้กลับบ้าน ไม่เคยสิ้นความหวังที่จะได้รับรู้เรื่องราวของบุคคลที่จากไปในดินแดนที่ห่างไกลนับพันกิโล